เออ อ่า ซ่อนเกิบกันแล้ว ไปคิวจัดการเลย ไปเอา ไปเอาเร็ว ไปเอาเร็ว เอาเอา จัดการเลย
แม่นอันนี้คือตายโอ้ทุกตัวเราทั้งหันทั้งเฮียนน่ะ
มาขวัญเอ้ยขวัญมา ไปยาวนะครับเที่ยวนี้ อู้กางเกงกี่ตัวน่ะ
เราสิไปนอนทับกับสิยักอีก หาเก็บหาแล้ว ทุเทียมันอยู่จังใดกางเกง ร่างอยู่ไสบัด
รถบอสนะครับ โอ้ที่นอนเหรอ ยอดเลยครับ ก่อนเดินทางวันนี้นะครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ สองทุ่มนะครับ จะเดินทางนะครับ ปล่อยสองทุ่มเดินทาง แต่ว่ารถไม่ได้ล้างเลยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกคันนะครับ งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปไหนอ่ะ ไปเที่ยวไหนกัน
ตอนแบบว่าไปเซเว่นนะ ตอนเย็นอ่ะ
เอา ได้ละติ
ตอนเย็นพาไปเซเว่นนะ ก็
โอ้
ตอนเย็นพาไปเซเว่นนะ
จ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนเย็นตอนเช้าไอ้ตอนเย็นตอนเช้า
อืม โอ้ขอบคุณ ว่าขวัญเอ้ยขวัญมา
ให้คิวไปเซเว่นด้วยนะ
ระวังรถนะ ได้หรอบอก
ยังเลยครับ ยังประชุมอยู่
เอาคือมีคือได้ล่าง คิวว่างติ
โอ้ยเพิ่นเอาข่อยไปถิ่มรีสอร์ทไว้สามชั่วโมงไปหายไปล้างรถแบบพอคิวยาว
พอบ่ได้ล่างเลยคิวยาวผมบ่ล่างเลย
คิวยาวบักคัก
ไปล่างกรุงเทพ
เอาของไว้นี่ไปใส่นั่น
นั่งตายอยู่หั่นล่ะสิได้คลิป
นะ
เดินเล่นเดินเล่นไปไปเดินเล่นสระน้ำนู่น
ฮะ
นู่น
ถ้าร้านยางเหลือแล้ว
ไหน
เฮ้ย
เผื่อน้องเพนแม่สวัสดีค่ะ
อาจารย์
นี่บ่มีตัว
ผมเพิ่งอาบน้ำอยู่
นั่งบ่อ่อน
แขนข่อยนี่ทำเกี่ยวกับงูแล้ว
อีกสักครู่เราก็จะออกทางเดิน
สองทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มเดียว
มันพาเสีย
สองทุ่มเพราะว่าสิไปรับแซ่บอยู่พาพานั่น
เอาบอก
นี่
อ่ารถเขามากหมดเลย
จะเอารูปการใช้ไปติดนั่นนี่กันนะ
ติดติดเหรอพอ
ยายไล่ไหม
เอารอๆเลย
เอาเอารูปยายไล่ไหม
คืออยู่ได้ล่ะ
ยายไล่
เรไรเป็นสิบ ไอ้คือ
เพิ่นมานี่เราได้ติดรถ
เอาไปประชุมไหมเต็มอยู่หรอ อันนี้รถยังนี่
รถรถแห่เลย
โอ้เพิ่นเอามาจอดนี่หรอบ่
แม่น
โอ้
อัน F เอฟ ซี ข่อยเพิ่นเห็นอัน เพิ่นเห็นอันรถแอดมินแม่เพิ่นว่ามันรถอุ๋งอิงมันขี่ตามภาษาไปจดทะเบียนรถมันซื้อมาภาษาลอตเตอรี่หาไป
รถแห่คันใหญ่
มือใด
มันเศร้าดิ
รถแอดมินน่ะเข้าไปนะบ่
เออ
อ่าสองยังก่อสองหนึ่ง
ขี่ตามรถน้องอุ๋งอิงเพิ่นว่ายังก่อนหน้าแปดเก้ายังว่าลงถ่าย
แปดเก้าสองหนึ่ง
เออ แม่รถเพิ่นถามว่า
บักเงาะตัวนั้น
ฮะ
โอ้ยบ่ถึงเรารถบักเงาะขี่
คอยหัวคอยหัวว่าสั่น
มาลงมาผีข้างล่าง
ถือแล้วอันหาใบแม่พอสามสิบล้านพุ่นนะ
โอ้ย
หกสิบล้านเนี่ย
รถเครื่องปั่นรถดนตรีเครื่องเสียงมาครบเลย
ยังเหมือนเอ้า เออมาแล้ว
เป็นหยัง ฮะ ยังน้ำกลนกันผู้หลายๆปัน
เขาเห็นจับไปแลนด์ใหม่มันขึ้น
เอ้า
เขาเขาว่าจะไปแลนด์ใหม่มันขึ้น
เอากับข้อแก้ขัดของครูไทยไทยไปล่ะ ผู้ใด
ไม่ได้ไม่คลอดนะ
เออ ผู้ใดสิได้ปล่อยให้เจ้าของอดอยากปากแห้งเนาะ
เออเออไผสิปล่อยให้เจ้าของออกจากปากแห่งแต่จะเปิดว่าก็ปิดว่าอีผากเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่น้ำมันก็บ่อาบแม่คอยเขาทางเจ้า
กระทบ มันก็กระทบ
อาบน้ำ
อยู่ตันวัด
เลย
มีคนอยู่หันว่าไอ้ไอ้บูดอยู่แบบบ่
ไผ
ไอ้บูด
อยู่อยู่อยู่ อันป้าน่ะว่าจะให้แต่ผัวเซิงเนาะน้ำบ่อาบตั้งแต่เมื่อวานนี่แหม
โอ้ยฮ้อน
อุ้ยเพิ่นก็บ่อาบคือกัน
จก
อี
โอ้
มันเนี่ยครับ
โอ้พ่อปัดกันละซั่น จกเดี๋ยวจกดมมึงดู
อีบอกแม่ มึงบ่อาบน้ำอีหลี
เมื่อวานเราไปรอถามไอ้ยาว
ว่าแต่
มันนั่งมาพ่อใจอยู่เดียว
จะ จะเชื่อบ่จะเชื่อมันบ่เขาบ่เชื่อเด้เขาบ่เชื่อ
บ่มาเสีย เออ
เขาบ่เชื่อมันบอกจังได๋เขาก็บ่เชื่อ
เอาเรื่องอย่าง ถามว่าเรื่องอย่างเอาคือหัวกันอยู่สองคน
ถามว่าเพิ่นเคยขาของบ่เพิ่นบอกเพิ่น
เออ
เออ
ว่าเคยหลายเทื่อเพิ่นว่า
เออ
เจ้าเชื่อเขาบ่เชื่อ
คนบอกเป็นตัวเป็นตาเลย
เออ
ทั้งหมดทั้งคิดนะเป็นแบบติดปฏิปต่ออย่างนั้น
เขาบ่เชื่อมันจะคำมันเว้ามา
แต่ว่าเสือแต่ว่าหัวเนาะ
ใส่ถุงยางใส่ถุงยางใส่สี่สิบเก้าบ่เนาะ
ปีเข้าไปเด้อ
บอกมาแจกกันเลย
ถามรายละเอียดเลย อันอัน
แล้วก็นั่งสอบอีหลีเหรอได้ไหม จะนั่งเบิ่งแล้วเราติดต่อมาเราติดตามมาจากไหนอีกนะ
ไป ไปไป เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านงานเจ้าภาพมีที่พักจอมยุทธอีก
เออ
มีที่พักจอมยุทธตลอด
เอามีแต่ที่พักจอม
งาน
เพิ่นเพิ่นมีที่พักของส่วน
ยุทธ
เออที่พักจอมยุทธเด้
ตัวตัว
เอาติ
กุ้งกลางหายกุ้งซื้อเต็นท์มาให้
เอาติโอ้
เฉพาะงานเจ้าภาพที่มันสว่างสว่าง
อ๋ออ๋อได้กลางให้
เออเพิ่นนั่งสอเอาคักเนาะเอ้
อืม
ยได้รายละเอียดครบ
จริงจังนะ
แล้วสอแล้วปานนักข่าวอะแล้ว
เออ
ว่าแต่สอน
สอ
สอจะไปบ่เป็นเห็นไหม
เรื่องหยัง
จนจนนั่ง
จนคืดคืดก่อนจะมาเว้า
ยุ่งสิมือยุ่งสิ
คืดกูเชื่ออย่างนี้ดิ
จะได้ดีเนาะสิว่าจะได้ดีเนาะ
พ้อกันอยู่ไสนู่นนี่นั่น
เออเออ
เออ
มื้อนั้นเขามาหาอยู่เรือนพู้นใดเพิ่นน่ะโอ๊ย
เออ
เรื่องเล่าเนาะ ก็บอก
ได้ถ่ายคลิปไว้บ่ก่อน
ก็บอกจบเจียเลยดิ มี
จะได้ถ่าย
พากันกิน
ระแวง
คลิปบ่
พากันกินข้าวไปสู
มีระแวง
กินบ่หันนี่
กินกับหยัง
กินหยังเหรอตำบักหุ่งบ่
โอ
อื้มกินแต่หมู
ซุมพ่อหน้ามันก็เป็นตำหุ่งเนาะหน้าแหล่ว่าซั่น
เอา เบิ่งหน้าเจ้าของเลยพอใส่เสื้อเขียวมาสั่นจะเป็นหน้า
อ่านไปแล้วครับ ไปแล้วเดินทางแล้วคันแรกครับ โอ้เขาลองรถรถมันตาย
เขาคือว่าสามทุ่มบ่เห็นบ่รถบัส
แม่นแม่น โอ้ยเหม็นควัน เหม็นควัน เหม็นควัน เดินเร็วๆเหม็นควัน โอ้รถมาแล้วรถมาแล้วเฮ้ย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  เหม็นควันไปไปไปเดินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ไปเดินไปเฮ้ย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  เออ เออยายแล้วก็จะแลนเหรียญเนาะแลนยายแลน
ยุ่งกันนี่แหละ
เออ
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องก่อนเดินทางครับ เอารถไปเองบ่ เอารถ
คือมาจุดรถดีแต่แม่ แม่ ยังปูนยังแม่นั่นน่ะ ว่ามันจุดรถดี
ครับเบิ้ง
เอา เสียแล้วเจ้า วาดจอจอเก่าดิเนาะ คุณคุณ
จะไปแอบลกไก่
โอ
แอบ้ลกไก่อยู่ อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับเดี๋ยวเตรียมตัว
มีโรคไอเลย
เดินทางแล้วนะครับสวัสดีครับผมนี่รถอิงเก่านะครับคันนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ